โชว์รวยผมไปเจอในเฟซอยู่ รวย เก้าคันหนึ่งร้อยล้าน กว่าล้านนี่ไง โชว์นักโดนจับตาเลย เนี่ยดูมีอะไรบ้างวะเนี่ย พอร์ต คาเยน รถตู้ มาแต่ง ไอคุมผ้านี้น่าจะแลมโบกินี่ใช่ป่ะ กับแม็กป่ะวะ แม็กสีแม็กสีฟ้าป่ะ ดูดิ <coughs> คือจะสังเกตง่ายๆนะเว้ย <coughs> ผมมาสังเกตได้ง่ายคือดูดิแบบว่า โอ้โห โอ้โห ดูเงินดิยัดเข้
ทายกันดูนะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นเงินเท่าไหร่ค่ะ
ป๊าป๊าไม่เห็นมีของขวัญปีใหม่ให้หมามีเลยอะ
เออ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ป๊าป๊าเตรียมอะไรให้หมามีปีใหม่ไม่เห็นบอกว่าจะพาไปเที่ยวไหนเลยอะไป
เอาเราให้จุกอกไปเลยเอาถ้าอย่าตกใจนะ
จริง ไม่ตกใจ
อื้อหือ
อันนี้ให้หมดเลยเหรอโอ้อภิชาตบุตรผัวให้หมดเลยนะ ไปที่รัก
อื้อหือ ปึกหนึ่งนี้คือ ปึกล้านใช่ไหม ล้านหนึ่งใช่ปะ น่าใช่นะ ปึกหนึ่งคือหนึ่งล้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าล้าน
โอ้อภิชาตบุตรผัวให้หมดเลยนะ
โอ้โหยัดเข้กี่ล้านวะนี่เฮีย
ไปไหนฮะ
น่าจะมีสักสิบยี่สิบกองอ่ะไอสัตว์ จะเข้าประมูลปะวะคันเนี้ย อื้อหือ เฮียยังเดือด รถผมเหรอ รถผม ยี่สิบห้าครับ แต่ว่าเอารถไปแตกหมดเลยนะ ขาย อา สามห้า ขายพอร์ตไป แล้วยังเหลือติดพอร์ตนะของผมเนี่ย <laughs> กูอะรวยใช่ไหมกูก็รวยเหมือนกัน กูรวยหนี้ หนี้ที่กูก่ออะ คนต่อไปเนี่ยเอสโหไอสัตว์บ้านห้าล้านกูยังผ่อนอยู่เลยเฮียตอนเนี้ยรู้ปะกี่ปีแล้ววะตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สี่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สี่ล้าน <laughs> ไอ้เฮียบ้านห้าล้านกูยังผ่อนอยู่เลยไอ้สัตว์ เฮียรวยจริงวะ รวยแบบรวยเลยอะ ไอ้พวกแม็กลาเรนเนี่ยมือหนึ่งอ่ะมันแพงอยู่แล้วเว้ย <coughs> อย่างรถผมเนี่ย รถผมเนี่ยแม่งมือหนึ่งแม่งก็แพงแล้วใช่ปะตกถึงผมเนี่ยแม่งลดครึ่งราคา ใครซื้อมือหนึ่งแบบพวกแบบนี้ได้คือแม่งรวยมากอะรวยเลยอะ รวยจัดอะคนปกติอย่างผมนี่คงต้องซื้อมือสองไม่ไม่ไม่เอื้อมไม่เอื้อมถึงมือหนึ่งว่ะ แพงเกินไอ้เหี้ย เหมือนเหมือนเหมือนซื้ออีกคันนึงอะสมมติสมมติรถซุปเปอร์คาร์มือหนึ่งใช่ไหมกับมือสองอะเราเหมือนซื้อมือมือสองสองคันอะ ซุปเปอร์คาร์ บ้านต้องรีบลุงไม่งั้นมันจะทบต้นทบดอกโอ้โหรีบยังไงอะตังอะไอ้เหี้ย รีบยังไงอะ ตังไหนก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้เหี้ยมันมีเว็บเหี้ยอะไรสักอย่างนึงนะว่า ไอ ดี Steam เราอะมูลค่าเท่าไหร่เว้ยผมผมผมว่าจะมาเปิดให้ทุกคนดูอยู่ผมว่าจะเปิดเปิดดูดูหน่อยว่า ไอ ดี Steam เราตั้งแต่เราซื้อเกมอะมันราคาเท่าไหร่เว้ย ผม ยังไม่ได้เปิดเพราะว่าผมจะมาเปิดพร้อมกับคนดูไง ว่าเนี่ยที่เรารวมรวมเวลาใน Steam อะเราเสียเงินกับใน Steam เท่าไหร่มันคือเว็บอะไรวะรู้ปะ ทุกคนรู้ปะมันคือเว็บที่อะไรวะจำไม่ได้ว่ะ ถ่ายรูปไว้แล้วลืมเว็บว่ะ อ๋อนี่เจอละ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  น่าใช่อันนี้นะคิดว่า อ่ะน่าใช่แล้วก็เอาลิงก์ของเราใช่ปะ นี่ปะ นี่มันกรุ๊ปเนี่ย ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิ อ่าเนี่ย ไอ ดี อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูซื้อเกมต้องเยอะมูลค่ากูแค่สามหมื่นอ่ะดิ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บาท ไอสัตว์ บาท อันนี้สกุลบาท ใช่เหรอวะ เกมที่กูซื้อไปนี่แม่งเยอะมากเลยนะเว้ย น่าจะต่ำต่ำนี่แสนหนึ่งนะ พันหนึ่ง สองพัน ห้าร้อย สามร้อย ไอ้เหี้ยใช่เหรอ อันนี้เงิน refund วะ <laughs> ไอ้เหี้ย refund ไปเยอะ refund ไปเยอะจัด
แม่ตั๊กครับเห็นพาน้องผู้กันแมงปอมาไลฟ์คนคอมเมนต์บอกขอบคุณคุณดิวธีรพัฒน์หน่อย
ฟังนะ ตั๊กไม่ได้ต้องพูดขอบคุณนะคะ เพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครฟังนะคะ คุณต้องตั้งสติ
อุ๊ยแล้วพี่หนุ่มกรรชัยล่ะครับ
พี่หนุ่มกรรชัยเราขอบคุณไปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วค่ะ
ก็คือขอบคุณพี่หนุ่ม
คือจุดเริ่มต้นคือพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ และซ้อฝันเป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องนะคะซ้อฝันเป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องนะคะ
เอ๊ะเหมือนคุณดิวมีอะไรจะถาม
ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ
คือคุณดิวเสียใจเรื่องอะไรฮะ
เอ่ยคนแรกแต่ข้ามไปคนสามแล้วบอกว่าคนคนนั้นคือคนแรกที่ตามหา
กับแม่ตั๊กนี่ยังไง
ผมแบบนับถือและศรัทธาคุณมาก ผมติดตามคุณมานานมาก
คือคุณดิวมองว่าแม่ตั๊กควรจะพูดนิดนึงถูกไหมฮะ
ดิวเป็นคนที่รู้สึกว่าใครมีพระคุณใครทำอะไรดีๆเราก็เอ่ยสิ
ประมาณไหนครับ
พี่เอสมีเติม วี พี เข้าเซิร์ฟไหม ผมรอเกือบสองชั่วโมง มันไม่มีคิวไม่ใช่เหรอ มันจะมีคิวไงเซิร์ฟเขาเปิดสล็อตพันหนึ่งเนี่ยตะกี้เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย มันจะมีคิวยังไงวะ ไอ้ไอ้หนุ่มกระเจียวเล็ก ตอบพี่มันสิ มันจะมีคิวยังไงไอ้หนุ่มกระเจียวเล็ก นี่พันคนนี่
ดี
จะเอาไง
ไปน่าจะไปพวกชิบูย่าครับเฮีย อุ้ย โอ้ย
หกพัน
เฮีย อู้ อุ้ยขอบคุณครับเฮีย อุ้ย อุ้ย
ผมโดสามสิบบาท แล้วพี่รักผมไหมครับ
อู้ เออเออไว้ก่อนน้องรักอะไรเออเออเออ
นี่คนรวยจริงนี่ต้องคนนี้นี่ดูแต่งตัวธรรมดานี่ คนรวยจริง คือคนนี้ นี่ คนรวยของแท้ นอน stream ก็ได้เงินเป็นล้านอ่ะ
คนชื่อพูดได้ไหมคะ
พูดได้ครับ
พูดมาดิ
จะโดนจะโดนฟ้องหรอคะ
ไม่โดน
อ๋อไม่ไม่เป็นไรหรอกคุณโดนมาเยอะแล้วคุณคุณพูดได้เหอะไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจหรอกคุณเพชรพันปีคุณจะโดนอีกสักคดีสองคดีก็ไม่เป็นไรหรอกคุณพูดมาเลย
อ่า อ่ะ อ่ะโอเคค่ะ พี่หนุ่มทำไมพูดอย่างนี้คะ
อ่าผมอยากจะรู้ไง
โอ้โห
เออเพราะผมเห็นคุณไปแนะนำเขาเนี่ยไม่ใช่ผมไม่รู้นะคุณเพชรพันปี
เอาพูดมา แนะนำ
แล้วหลายครั้งแล้วนะคุณเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ
อ่ะพี่หนุ่มฟังก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวจะ
อ่ะคุณพูดมา
เพชรพันปีคือใครวะเพชรพันปี
ก็คือแล้วเขา
เต็มค่ะ
ถามจริงๆอะที่ชื่อเพชรพันปีนี่เพราะอะไร
ค่ะ พันปีนี่ชื่อคุณยายค่ะ
และเพชรเนี่ย
เพชรก็คือเราเป็นเราเป็นไม่ใช่
เราขายเพชร
เราเป็นหลาน
ขายเพชรหรือว่าเหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมเยอะด้วยมั้งคะ เพชรต้องเหลี่ยมเยอะมันถึงจะสวยค่ะพี่หนุ่มมันถึงจะแพรวๆค่ะ
เออ
อ่าเพชรถ้าเพชรเหลี่ยมน้อยจะเป็นเพชรคุณภาพไม่ดีนะคะพี่หนุ่มอ่า
เออ
ถ้าเป็นเพชรเหลี่ยมเยอะๆนี่แปลว่าเพชรนี่สุดยอดคุณภาพดีค่ะ
อืม อ่ะโอ
คุณโอ๊ตขายจิวเวลรี่ไม่ตรงปกจริงหรือเปล่า คุณเนี่ยขายอัญมณีสายมู แต่มูของคุณเนี่ยมันเป็นมูหลอกๆ มูปลอมๆ
อ๋อ
ค่ะ คุณโอ๊ตจะชี้แจงยังไงคะ
ต้องถามว่ามูหลอกๆมูปลอมๆของเขานี่คืออะไร
ย้อนรอยเพชรพันปีกับทองแม่ตั๊กที่เหตุการณ์เนี่ยมันคุ้นคุ้นเสียเหลือเกินนะคะ
เออวะ
เมื่อมีการขายสินค้าบนความเชื่อความศรัทธาของประชาชน แต่สิ่งที่ประชาชนได้รับคือสินค้าที่ไม่ตรงปก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของเพชร คุณภาพของเพชร น้ำหนักของทองที่ไม่ตรงตามที่ระบุบนผลิตภัณฑ์
อันนี้ในแหวนจะมีตัวปั๊ม สิบแปด เค ชัดเจนเลยค่ะ แต่พอเราไปตรวจที่สถาบันมาสรุปว่าเป็นทองคำแค่ เก้า เค ค่ะ
ใบการันตีคือแหวนนพเก้าสามชั้นนะคะ ไซส์ ห้าสิบห้า บอกว่าเป็นทองคำแต่ก็ไม่ได้บอกว่ากี่ K ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามี diamond นะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต เอส พี ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต
เอส พี นั่นก็คือพลอยอะค่ะ
พลอยใช่ไหมพลอย ศูนย์จุดแปดศูนย์ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นมีพลอยอะไรบ้าง แต่บอกว่าเป็นพลอยแล้วก็มีมีทอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หกจุดสี่ กรัม
ใช่ค่ะ
ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้และปัญหามันก็คือว่าพอคนเขาสงสัย
ค่ะ
คนเขาเอาไปตรวจที่อื่นเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ตรงปกแบบนี้เนี่ยปัญหาคืออะไรเขาขอคืนใช่ไหม
ค่ะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ
ตรงปกแบบนี้เลยเหรอ
ตรงปกตามใบรับประกันเลยค่ะ
ใบรับประกันเนี่ยนะคะคุณคุณบอกว่าตรงปกแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อดิฉันเข้าใจแล้วล่ะที่คุณโอ๊ตยืนยันว่าตรงปกเพราะว่าคุณโอ๊ตไม่ได้ลงรายละเอียด
ใช่ค่ะ
ในใบรับประกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาเห็นแบบนี้ตรงที่ซื้อไปคำว่าสายมูนี่คือว่าเป็นอัญมณีเป็นเครื่องประดับที่ใส่แล้วเนี่ยมันเสริมสิริมงคล
ใช่ค่ะ ค่ะ
เสริมโชคลาภใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรบ้างที่เราขาย
ค่ะ ก็เราก็จะมีขายเอ่อแหวนนพเก้านะคะอ่าก็จะมีเอ่อ
แหวนนพเก้า
เอ้ยผมผมถามหน่อยดิสาย คือมันมันมีคนพิมพ์มาเว้ย ขอบคุณครับ มันมีคนพิมพ์มาเว้ยสายมูใช่ปะ <coughs> แบบว่าที่ซื้ออะไรที่มันติดยันติดหน้าประตูติดติดติดแล้วรวยอะไรประมาณเนี้ยผมไปเจอมาคอมเมนต์หนึ่งในใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่า ติดแล้วรวยและเอามาขายทำไมทำไมไม่เก็บไว้รวยเอง <laughs> ผมเจอคอมเมนต์คอมเมนต์นี้เว้ยผมเจอคอมเมนต์นี้เว้ยก็เออว่ะไอ้เหี้ยติดแล้วรวยไอ้เหี้ยแล้วแบ่งแบ่งคนอื่นรวยแต่คนขายก็ยังไม่ได้รวยนะคนขายก็ยังไม่ได้รวยนะแบ่งกันไม่คนขายก็ยังไม่รวยนะแล้วก็มันแล้วก็ผมมีคำถามในใจอีกอีกที่หนึ่งเว้ยในใจของผมเลยอ่าการที่อ่าการที่ผมเห็นคนที่เขาทำตามแบบว่าสร้างบ้านต้องประตูอย่าชนกันนะต้องประตูอะไรสักอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวเงินมันจะไหลออกอะไรประมาณเนี้ยผมเห็นคนที่เขาทำบ้านที่เป็นแบบอะไรนะที่มีชินแสงใช่ปะที่แบบว่ามาทำให้อ่ะบ้านแบบคนใหญ่คนโตแบบรวยๆเลยนะก่อนที่เขาจะรวยเขาก็ยังไม่ได้ทำบ้านที่เป็นทรงนี้หรือเปล่า ห่วงฮวงจุ้ยอ่ะเออ คือก่อนที่เขาจะรวย แบบว่าก่อนที่เขาจะมาสร้างหลังบ้านหลังใหญ่นี่นะ เขาก็ไม่ได้ทำบ้านที่มันแบบว่าตรงที่ที่ไอ้นี่เลย แต่แต่เขาก็ยังรวยขึ้นมาได้นะ แต่อันนี้มันก็คือความเชื่อแหละ ความสบายใจครับ เอาจริงๆเอาจริงๆ <coughs> มันมันคือความเชื่อและความสบายใจ อันนี้เราเราเข้าใจได้ แต่ผมก็มีคำถามในใจยังไงว่า คนที่เขาก่อนที่จะสร้างบ้านที่แบบตามฮวงจุ้ยทุกอย่างเลยอะ ที่เขาสร้างบ้านแบบร้อยล้านนะตามฮวงจุ้ยเลย แต่ตอนบ้านหลังเก่าที่เขาอยู่ก่อนที่เขาจะรวย เขาก็ไม่ได้ฮวงจุ้ยนี่แต่เขาก็รวยอะอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมล่ะ ใช่ปะใช่ปะเพราะว่าผมเห็นเขาไปสร้างบ้านแบบร้อยล้านสองร้อยล้านแบบตามฮวงจุ้ยหมดเลย มีมังกรมีมังกรมีนู่นมีนี่ แต่บ้านหลังเก่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่มีนะ ไม่แบบไม่ได้ตามฮวงจุ้ยแต่เขารวยขึ้นมาได้ แต่เออแต่ฮวงจุ้ยเป็นความสบายใจครับเป็นความสบายใจ ความสบายใจเข้าใจได้เข้าใจได้ แต่หมายถึงอันนี้ผมพูดถึงความเชื่อเฉยๆครับว่า เงินมันไหลออกนู่นนี่นั่นน่ะ แล้วก็ไอ้พวกที่ขายแผ่นป้ายติดแล้วรวย ถ้าผมติดไว้เฉยแล้วกูไม่ทำงานมึงคิดว่ากูรวยปะวะ <laughs> กูจะซื้อมาติดรอบบ้านเลยไอ้เหี้ยเราก็ไม่ต้องทำงานกันแล้วอะติดรอบบ้านเลย ติดแม่งนั่นอะเหี้ยรอบอะทุกทางอะติดแบบ แล้วก็นอนเฉยๆแล้วก็รวย คนตื่นถามหมอนี่ผมดูก็ผมดูไงผมเป็น เอฟ ซี แกอยู่ ผมเป็น เอฟ ซี แกอยู่
ตากระตุก จะเป็นลางบอก